สวัสดีครับ อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่องนะครับ วันนี้ผมมีหัวข้อที่น่าสนใจมานำเสนอทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงประวัติของ Siren Head นะครับ หรือเปรตหัวลำโพงนั่นเอง จากที่มีคน request ออกมานะครับ ให้ผมลองค้นหาประวัติ และทำคลิปเกี่ยวกับประวัติ Siren Head วันนี้ผมรวบรวมข้อมูลที่น่าสนใจมาได้ในระดับหนึ่ง แล้วผมจะมานำเสนอให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ การค้นพบครั้งแรกของเจ้า Siren Head นะครับ มีสามีภรรยาคู่หนึ่งนะฮะ เขาไปเที่ยวฮันนีมูนกันที่ประเทศอเมริกาครับ ณ รัฐรัฐหนึ่ง และสถานที่ที่เขาไปเนี่ย มันติดกับสุสานร้างที่มีประวัติอย่างยาวนานหรือเก่าแก่มากแห่งหนึ่งครับ และเขาพอตกเย็นเขาก็ได้ออกไปสำรวจที่สุสานร้างแห่งนั้นครับ เขาสำรวจได้ในระยะหนึ่ง เขาไม่เจออะไร แต่พอเขากำลังจะหันหลังกลับ เขาเห็นอะไรบางอย่างพุ่งออกมาจากสุสาน มีรูปร่างคล้ายกับเสาโทรศัพท์เก่า มีหัวเหมือนลำโพง มีลำตัวเหมือนคนที่มีขนาดสูง ใช่แล้วครับ มันคือ Siren Head ครับ เป็นการค้นพบครั้งแรก แล้วเขาก็บอกว่าเขาได้ยินเสียงที่เป็นเสียงลำโพงที่มีรหัส เอส ซี พี หกเจ็ดแปดเก้า หรือเสียงที่เขาบอกว่ามันคือเสียงของ Siren Head ถ้าใครยังไม่เคยฟัง เดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังสักห้าวินะครับ ไปฟังกันสักแป๊บหนึ่งครับเสียงมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มันเป็นเสียงส่งสัญญาณทางการทหาร และเป็นเสียงส่งสัญญาณทางการสงคราม หรือว่าเป็นเสียงส่งสัญญาณที่เขาใช้ในราชราชการครับ แล้วก็มีหลายเรื่องเล่าที่เขาบอกว่า Siren Head นั้นเป็นเพียงเรื่องแต่งครับ แต่ก็มีหลายคนที่เขาบอกว่าเขาเคยเจอ Siren Head ฮะ และผมก็ได้ทำคลิปคลิปหนึ่งที่ผมรวม สาม วิดีโอที่สามารถบันทึกภาพ Siren Head ไว้ได้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะฮะ ลองกลับไปดูได้ครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจในประวัติของ Siren Head มากยิ่งขึ้นนะฮะ ที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะฮะ กลับไปดูแล้วก็กลับมาดูคลิปนี้ครับ เพื่อความเข้าใจและอรรถรสของเจ้า Siren Head มากยิ่งขึ้นครับ เรามาเริ่มที่ประวัติที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดก่อนนะครับ ประวัติเรื่องเล่าตำนานของ Siren Head เปรตหัวลำโพงนั้น Siren Head นะครับถูกสร้างขึ้นมาโดย เทเวอร์ แอนเดอร์สันนะครับ ซึ่งเขาโพสต์ลงโซเชียลมีเดียของตนเองว่าเขาได้พบเจอกับเจ้าปีศาจตัวหนึ่ง มีรูปร่างสูง ขายาว แขนยาว มีหูสองข้างคล้ายกับลำโพงครับ และมีเสียง Silence ออกมา เขาจึงขนานนามเจ้าปีศาจตนนี้ว่า Siren Head ครับ ซึ่งหลังจากที่เทเวอร์ แอนเดอร์สันได้โพสต์เรื่องนี้ลงไปนะครับ ก็ทำให้ในโซเชียลมีเดียมีหลายๆคนให้ความสนใจและกดไลค์กดแชร์เจ้าโพสต์นั้นเป็นจำนวนมากครับ และได้มีคนนำเอาไปทำเป็นเกมชื่อดังนะครับ มีเกมชื่อว่า Siren Head โดยรูปร่างลักษณะของมันเหมือนเปรตในไทยบ้านเรานี่แหละครับ แต่มีหัวเป็นลำโพง หลังจากนั้นก็ได้มีมือคนมือบอนตัดต่อคลิปเจ้า Siren Head เดินเล่นในเมือง ซึ่งคลิปนั้นก็มีคนดูเยอะมากเลยทีเดียวครับ สูงถึง ยี่สิบสาม ล้านวิวนะครับ โดยเมื่อคลิปนั้นเผยแพร่ออกไป ทำให้มีคนหลายคนยิ่งสนใจมันยิ่งขึ้น และมีคนหลายคนยิ่งออกไปสำรวจเพื่อหาเจ้าปีศาจตนนี้ครับ และก็มีใครหลายๆคนที่ตัดต่อในเวอร์ชั่นต่างๆอีกมากมายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัติส่วนหนึ่งที่เขาบอกว่ามันเป็นแค่เรื่องแต่งขึ้นมา แต่ผมว่ามันก็แปลกดีเหมือนกันนะฮะ ที่มันเป็นเรื่องแต่งขึ้นมา สร้างขึ้นมาโดยเทเวอร์ แอนเดอร์สัน แต่กลับมีหลายๆคนครับ พบเจอมันตัวจริงเป็นๆ และก็มีหลายๆคนบอกว่าเคยได้ยินเสียงของมัน และเห็นตัวมันเป็นๆครับ น่าแปลกใช่ไหมฮะ ผมก็เลยได้ไปดูอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจมาครับ เป็นทฤษฎีที่ว่ามันคือสัตว์ในตำนานนะฮะ เทเวอร์ แอนเดอร์สันนะครับ เขาไม่ได้เป็นคนคิดค้นมันขึ้นมา ไม่ได้เป็นคนที่สร้างมันขึ้นมา แต่เขาเอามาจากเทพนิยายในตำนานของกรีซโรมันนะครับ หรือเขาเอามาจากซาตานนะครับ สมุดเกี่ยวกับเรื่องนรกนะครับ ถ้าเหมือนบ้านเรา แล้วเขาก็เจอปีศาจตนนี้ แล้วเขาก็ให้ความสนใจของมัน และเขาก็สร้างมันเป็น character ที่โดยการใช้โปรแกรมต่างๆนะครับ ทำให้มันเป็นวิดีโอ และเขาก็โพสต์ลงโซเชียลมีเดียครับ แล้วก็มีรายงานออกมาว่าหลังจากที่เทเวอร์ แอนเดอร์สันครับ ได้ทำคลิปนั้นก็มีหลายๆคนนะฮะ ก็ได้พบเจอเจ้าเปรตหัวลำโพง Siren Head มากยิ่งขึ้นครับ แต่หลังจากเจ้าตัวนะครับเทเวอร์แอนเดอร์สันฮะเขาก็ยังไม่ได้ออกมาบอกว่า เขาได้เอามาจากสมุดซาตาน หรือว่าได้เอามาจาก ผี กรีกโรมันอย่างทฤษฎีที่ผมบอกไปครับ และเขาก็ยังไม่ได้บอกว่าเขาสร้างมันขึ้นมา เขาก็เงียบไปครับ เหมือนเขาพยายามปกปิด หรือว่าเทเวอร์แอนเดอร์สัน เขาจะมีความรู้เกี่ยวกับ Siren Head จริงๆ หรือว่าเขารู้อยู่แล้วว่ามันมีอยู่จริง แต่เขาไม่ได้ออกมาเปิดเผยครับ ข้อมูลมันเลยต้องจบเพียงเท่านี้ฮะ ก็เลยน่าแปลกใจนะครับ ทั้งๆที่สื่อออกมาบอกว่าเทเวอร์แอนเดอร์สันเป็นคนสร้าง Siren Head ขึ้นมา แต่มีหลายคนครับ ได้เจอได้ยินเสียงมัน ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกครับ และเพื่อนๆนะครับ คิดว่าเจ้า Siren Head นี้มีจริงหรือไม่ คอมเมนต์บอกผมได้ที่ข้างล่างนะครับ หรือเพื่อนๆมีความรู้หรือทฤษฎี หรือมีความคิดว่า Siren Head นี่มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ก็บอกผมที่ด้านล่างนะฮะ และก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม ให้ช่องนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ และคลิปหน้า อยากให้ผม ทำคอนเทนต์คลิปเกี่ยวกับอะไร ก็บอกผมได้ที่ข้างล่างนะฮะ หรือเพื่อนๆมีคำติชมอะไร คอมเมนต์บอกผมเลยนะฮะ ผมรับฟังหมดนะครับ สำหรับวันนี้นั่งเล่าเรื่องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนฮะ สวัสดีครับ